ทุกคนเบิ่งหิมะเด้อค่ะ หิมะอันนี้จะสองเดือนแล้วเด้อค่ะ ยังบ่ละลายหมดเลย เบิ่งสภาพอากาศมื้อนี้คือแบบว่าเหมือนเหมือนหิมะจะตกอีกรอบค่ะ หนาวมากทุกคนค่ะ นี่ เหมือนหิมะสิตกเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบมืดๆอากาศแบบอึมครึมเนาะค่ะเนาะ ลมก็แรงเนาะค่ะเนาะ อยากถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันเนี้ยตรงเนี้ยเดินตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าหิมะตกนะจะขาวเต็มไปหมดเลย มื้อนี้ก็คาดว่าสิมีหิมะอีก แต่ว่าก็น่าสิบ่บ่ตกหนักปานใดค่ะ แต่นี่อันที่เห็นนี่คือหิมะตกนี่ ประมาณสองเดือนแล้วเด้ค่ะ ทุกคนยังบ่ละลายเลยเนี่ย ยังอยู่แบบโหอยู่ทนมาก แต่ว่าอากาศมันก็บ่ได้ร้อนถึงขนาดว่าน้ำน้ำแข็งสิละลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาหกโมงกว่าค่ะทุกคนค่ะ หกโมงกว่าก็มืดแล้ว มืดแล้วเนาะค่ะ ก็อยู่แบบเงียบๆจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่แบบเงียบสงบเลยค่ะทุกคน อยู่แบบบ้านนอกบ้านนอก เอาบรรยากาศหนาวๆมาฝากพี่ฝากน้อง ฝั่งพู้นก็มองเห็นภูเขาไกลๆเลยค่ะ เห็นภูเขาไกลๆ อุ้ยหนาวมากค่ะทุกคนค่ะ เดินออกมาจะมาซื้อของก็เลยแวะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าเออ บรรยากาศตรงเนี้ยมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เบิ่งหิมะ ยังบ่ละลายเลยค่ะ แต่ว่าแข็งโป๊กเลยค่ะทุกคน กดบ่ลงเลยค่ะ แข็งมาก แข็งมาก ถ้าเกิดมันจับตัวกันเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วมันสิละลายยากเนาะค่ะ รถก็แล่นผ่านไปผ่านมา หนาวมากค่ะทุกคน ตอนนี้แบบเย็นเจี๊ยบ มือนี่เย็นแบบมือเย็นจนชาเลยค่ะ หนาวมากอีหลี ตอนนี้หิมะก็กำลังสิตกเนาะค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศยามมื้อแลงของเกาหลีใต้เนี่ย เริ่มพลบค่ำเนี่ยมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ่ไหวแล้ว กลับห้องก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ